ร้องว้าวกันทั้งสตูน้องปีใหม่โชว์พูดภาษาอังกฤษสำเนียงเป๊ะสมค่าเทอมสุดๆ ยิ่งโตยิ่งสวยเก่งตามรอยคุณแม่แอฟ ทักษอรจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่เอวาริณ ล่าสุดในวันนี้ ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง น้องปีใหม่นั้นได้พูดภาษาอังกฤษกับดีเจบุ๊คโกะบอกได้เลยค่ะว่าสำเนียงน้องปีใหม่เนี่ยเป๊ะแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ ไม่เสียชื่อที่คุณแม่แอฟนั้นส่งเรียนโรงเรียนอินเตอร์ราคาหลายแสน
My head, it feels more relaxed because there's nothing hanging onto my hair.
Oh, very nice. Oh my.
ภายหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมกันมากมายเลยล่ะค่ะ อาทิพี่ปีเนี่ยเก่งทุกอย่างจริงๆ พี่ปีเก่งมากๆเลยค่ะ FC พี่ปีและแม่แอฟค่ะ พูดได้ทั้งอเมริกันและบริติช แถมยังตั้งใจสอนท่านผู้ชม สำเนียงน้องปีใหม่น่ารัก และสำหรับน้องปีใหม่ตอนนี้เข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียน Ivy Born International School ค่ะ มากความสามารถตั้งแต่ยังเล็กอยู่เลยนะคะเนี่ย ภูมิใจแทนแม่แอฟสุดๆไปเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ